สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำเสนอรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้เป็นองค์ของคนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ได้นำมาให้ตรวจสอบให้ดูนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ มีความเก่าพิมพ์ทรงคมชัดนะครับ ซึ่งถูกต้องตามลักษณะของพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ หล่อได้คมชัดนะครับ องค์นี้ดูจากเนื้อหานะครับ ก็อยู่ในยุคปลายของหลวงพ่อเงิน ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ พระพักตร์นี่ก็จะดูยิ้มนะครับ มีเมตตานะครับ สัดส่วนขององค์พระนะครับ คมชัด เส้นจีวรคมชัดลึกนะครับ แล้วก็มาดูที่ก้นองค์พระนะครับ ก็จะเห็นก้านช่อที่ถูกตัด มีรอยตะไบ บางๆนะครับ รอยตะไบที่ก้านช่อแล้วก็ขอบก้นองค์พระ ดูเป็นธรรมชาติ เป็นรอยตะไบที่ดูเป็นธรรมชาติ สวยงามนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ถือว่า มีสภาพสวยงามองค์หนึ่ง ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ ผิวยังไม่ได้ถูกสัมผัส ยังเดิมๆนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยมากครับ